Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีครับ เพื่อนๆ ชาว Ever Podcast ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ผมโอเล่พุทธิกรนะครับ วันนี้ครับมีเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เรื่องหัวข้อนะครับ เราจะเป็นในสิ่งที่เราพูดนะครับ ผมมีโอกาสได้เรียกว่าจ่ายเงินนะครับ ไปเรียนคอร์สนะครับ หลักหมื่นเลย ซึ่งเป็นคอร์สนะครับที่คนทั่วโลกมากกว่า สามสิบ ประเทศเลยนะครับ ที่มีโอกาสได้เข้าไปเรียนกันนะครับ ก็ผมเนี่ยนะครับ เรียกว่าอยากจะเอาเรื่องราวดีๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับ เป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังในช่วงเช้ากันก่อนนะครับ เขาบอกครับว่าประสบการณ์ในชีวิตเราครับ ทำให้เราเป็นตัวเราอย่างทุกวันนี้ เพราะว่าเราเนี่ยจะมีการมองโลกในแบบของเรา ผ่านเลนส์ตาของเรา ผ่านประสบการณ์ของเรา จริงไหมครับ การที่เรามีวันดีคืนดี แน่นอนครับ เราก็คงผ่านมันไปได้ไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่ แต่เมื่อไหร่ที่วันร้ายคืนร้ายหรือปัญหามันเกิดขึ้นมา เราจะมองและผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้ยังไงบ้าง ถ้าหากวันนี้ครับ เราสามารถมีเครื่องมือในการแยกแยะอะไรบางอย่างนะครับ หรือเหตุการณ์บางอย่างนะครับ ที่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือความจริง หรือมันคือเรื่องราวที่เราคิดไปเอง เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างง่ายขึ้นแน่นอนครับ วันมันจะมีห้าคำต้องห้ามครับ ที่คนส่วนใหญ่มักจะพูดกัน และคำพูดเหล่านั้นแหละครับ มันส่งผลทำให้ตัวเราเองนะครับ ก็เป็นอย่างที่เราพูดจริงๆ ข้อที่หนึ่งครับ สิ่งที่เราไม่ควรพูดเลยก็คือคำว่ายากครับ ตัวเราเนี่ยจะบล็อกความสามารถและตัวรีบเล็กลงทันที ข้อที่สองครับ คำว่าเบื่อครับ สมองจะหยุดสั่งให้เราหยุดเรียนรู้ทันทีครับ และข้อที่สามครับ ก็คือคำว่าขี้เกียจครับ เราถึงแม้ว่าจะเป็นการพูดเล่นครับ แต่เราก็ไม่ควรพูดคำนี้ครับ เพราะเราจะเป็นคนที่ชอบล้มเลิกอะไรง่ายๆ และก็เกิดความไม่ชอบนะครับ ที่จะรับผิดชอบสิ่งใดๆก็ตาม และคำที่สี่ครับ ก็คือคำว่าเหนื่อยจังเลย ร่างกายนะครับ จะตอบสนองนะครับ ให้เราหมดพลังและอ่อนแอลงทันที และข้อที่ห้าครับ ผมเชื่อว่าคำนี้เนี่ย คนส่วนใหญ่มักจะชอบพูดติดปากเสมอๆเลย คือคำว่าเราทำไม่ได้นะ เราไม่เก่งนะครับ คำพูดเหล่านี้ครับ จะหยุดการกระทำและหยุดการลงมือทำทันที แล้ววันนี้ครับ เราสามารถเอามาปรับใช้ในการสร้างธุรกิจของเราได้ยังไงบ้างนะครับ ถ้าวันนี้ครับ หากเราชวนคนครับ และเราชวนไม่ได้ครับ ส่วนใหญ่แล้วครับ เราจะลงเอยด้วยการที่บอกกับตัวเองว่าอะไรครับ เราทำไม่ได้ เราไม่เก่งหรอก เวลาที่เรานะครับพูดคำเหล่านี้ซ้ำๆบ่อยๆ ซ้ำๆบ่อยๆ สิบครั้งร้อยครั้ง ใครครับที่เป็นคนที่ได้ยินคนแรกครับ เรานั่นเอง ตัวเราเองจริงไหมครับ คำพูดเหล่านี้ครับก็จะกำหนดการกระทำของเราขึ้นมาทันที อย่างที่หัวข้อที่ผมพูดขึ้นมาวันนี้ครับว่าเราจะเป็นในสิ่งที่เราพูด เพราะกลไกของสมองครับจะสร้างกำแพงขึ้นมา เป็นภาพที่เราเนี่ยเห็นมันจริงๆ และเมื่อเราเห็นว่ามันมีกำแพง เราจะเดินทะลุกำแพงไปไหมครับ คำตอบก็คือไม่แน่นอน และเรานะครับก็จะยอมรับตัวเองครับว่าเป็นคนที่ไม่เก่งแล้วก็ทำไม่ได้ และเราจะตัดสินใจครับที่จะหยุดชวนคนจริงๆซะแล้ว แต่ผมนะครับกลับมาพบครับว่าคนที่ชอบพูดว่าชวนคนไม่เก่งเนี่ย หรือไม่ชอบขายของ หรือทำไม่ได้หรอกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เขาจะไม่ได้ไม่ชอบขาย หรือไม่ชอบชวนจริงๆ แต่เขาแค่กลัวถูกการปฏิเสธต่างหากครับ เหมือนกันเลยครับ กรณีเดียวกันครับ เขาจะกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่เชื่อไหมครับ ทุกๆคนนะครับ ที่เกิดเรื่องราวของความกลัวเกิดขึ้น นั่นคือภาพจริงที่เกิดขึ้นในสมองของเขาไปเรียบร้อยแล้ว และสมองของเขาครับ ก็จะสั่งให้เขาหยุดทำสิ่งเหล่านั้น เพราะสมองของเขาและตัวเขาเองได้กำลังสร้างเรื่องราวมากมายครับ และให้ความหมายกับความกลัวว่ามันเป็นเรื่องของความอันตรายนะ มันน่าอึดอัด มันดูไม่ดีนะ มันเดี๋ยวจะมีใครมาว่าเรานะ เดี๋ยวเพื่อนเราเนี่ยจะปฏิเสธไม่คบกับเรา เห็นไหมครับ แต่หากผมนะครับ แก้โดยการที่ให้เทคนิคเพื่อนๆครับ แล้วบอกกับเพื่อนๆว่าความกลัวมันก็คือแค่ความกลัว เราอย่าไปให้ความหมายอะไรมันมากกว่านั้นได้ไหม เรานะครับก็จะเริ่มมองความกลัวว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้น่ากลัว หรือน่าอึดอัดอย่างที่เราคิดก็ได้ครับ และไม่ว่าจะเป็นการชวนคนหรือจะเป็นการขายของนะครับ การที่เราถูกปฏิเสธว่าไม่ ไม่สนใจ ไม่ซื้อ ไม่เอา มันก็แค่ไม่ครับ เราอย่าพยายามไปให้ความหมายไปมากกว่านั้น เพราะเขากำลังปฏิเสธในสิ่งที่เรากำลังนำเสนอครับ แต่เขาไม่ได้ปฏิเสธเรา เขาไม่ได้เกลียดเราครับ เขาไม่ได้โกรธเรามาแต่ชาติปางก่อนจริงไหมครับ เห็นไหมครับ เท่านี้เราก็จะสามารถอยู่กับคำปฏิเสธ หรือกับคำว่ากลัวได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ โดยที่ไม่มีห้าคำต้องห้ามมาเป็นคำพูดที่ติดปากเรา ซึ่งเราจะสามารถสร้างผลลัพธ์อย่างที่ตั้งใจได้อย่างง่ายขึ้นอย่างแน่นอนครับ เห็นไหมครับ นี่คือเรื่องราวที่ผมได้เรียนรู้มานะครับ และก็ได้นำมาปรับใช้ในช่วงประมาณ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาครับเพื่อนๆ และได้ผลลัพธ์อย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียว ถ้าใครนะครับที่ฟังจบแล้วชอบนะ แล้วลองใช้เทคนิคที่ผมกำลังเล่าให้พวกเราฟังนะครับ ลองปรับมุมมองเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆครับ ถ้าฟังเสร็จแล้วนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ลองมาคอมเมนต์เล่าให้ผมฟังดูนะครับ ว่าลองไปปรับใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง และที่สำคัญครับ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราผ่านช่องทาง YouTube Ever Channel ตรงนี้ครับ ที่สำคัญอย่าลืมครับว่าเรากำลังเริ่มต้นวันใหม่ด้วยคำพูดที่ดึงดูดแต่เรื่องดีๆเข้ามาได้ครับ ก็ยังไงครับ ชาว Ever ทำได้แน่นอนวันนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ